City คันนี้ก็ จะมีประวัติเข้าศูนย์อยู่มาตลอดก็จะเช็คระยะตามครบทุกหมื่นกิโล อันนี้ก็เป็นน้ำมันเครื่องที่เปลี่ยนไปนะครับพี่จะใช้เป็น กึ่งสังเคราะห์นะครับ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ จะเปลี่ยนถ่ายทุก หนึ่งหมื่น กิโลนะครับในส่วนหน้าเครื่องยนต์นะครับผมก็จะมีตัวน้ำมันเบรกนะครับตัวนี้ก็ช่างเช็คแล้วก็อยู่ในระดับมาตรฐานนะครับยุบตัวไม่ต้องเติมเปลี่ยนถ่ายตามระยะทุก หกหมื่น โลน้ำฉีดกระจกน้ำหม้อน้ำเติมให้เรียบร้อยนะครับน้ำมันเครื่อง ก็ได้เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับจะอยู่จุดล่างและก็จุดบนนะครับถ้าเกิดต่ำกว่าจุดล่างตัวนี้ควรนำรถเข้ามาตรวจสอบเผื่อมีการนะครับกรองอากาศหน้าเครื่องก็เป่าทำความสะอาดให้นะครับตัวแบตก็ใช้งานได้ปกตินะครับส่วนลมยางแล้วก็ตัวผ้าเบรกตรวจเช็คหมดเรียบร้อยนะครับใช้งานได้ปกติก็การรับประกันงานซ่อมก็จะอยู่หกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับเข้าใช้อีกทีก็หกเดือนหมื่นโลครั้งต่อไปตัวกุญแจรถกับใบเตือนรอบหน้าอยู่ในรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคอยู่ครับสภาพโดยรวมก็ปกติดีไม่มีอะไรเสียหายครับพี่